สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะทุกทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นตามนี้เลยนะครับจดเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับรองสองนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ จดไว้ยังครับจดไปนะ จดไปนะครับจดไปนะครับ เราพิมพ์ดู โอเคนะครับตามนี้เนาะตามนี้นะครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ